สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆในเวลา 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ช่วงเวลานี้เราจะมานั่งคุยกันเรื่องความจริงความไม่จริง ข้อเท็จจริงการเรียนรู้ก็มีอะไรเราก็มานั่งเล่าสู่กันฟังส่วนเพื่อนๆที่ อยากถามอะไรนะมีข้อจะถาม ข้อความอะไรก็เกี่ยวกับความรู้ถ้าผมตอบได้แล้วมันไม่สมควรที่จะ ปิดกันไปก็จะบอกให้นะแต่เรื่องบางเรื่องก็ต้องละไว้ในฐานะที่ว่ามันเป็นดาบสองคม ผมก็จะข้ามไปแล้วก็จะให้เหตุผลแบบนี้แหละแต่ถ้าบอกได้พูดได้เราก็จะพูดกันเลยนะ อย่างผมเนี่ยดินชินผงเบญจภาคีพระเก่าพระโบราณรูปหล่อรูปหล่อนิยม นะผมจะตอบได้ ผมจะไม่น่าจะ ผมจะเข้าใจ ผมจะอธิบายได้ด้วยนะในส่วนนั้น ส่วน เรื่องอะไรที่เราไม่รู้หรือพระใหม่เนี่ยผมก็บอกผมไม่รู้ ดังนั้นเพื่อนๆที่เอาพระใหม่มาถาม ผมจะตอบไม่ได้ นะผมจะตอบได้เฉพาะพระเก่าพระโบราณพระพุทธรูปพระบูชาเบญจ พระปิดตาดินชินผงอะไรอย่างเงี้ย นะผมจะตอบได้แล้วผมตอบได้จริงๆไม่ใช่ผมไม่ได้นั่นนะ คือลักษณะของพระแท้เขาจะเป็นแบบนั้น อะไรเหล่านี้เราจะเกิดมิติใหม่ในการเรียนรู้ คือความรู้มันจะถูกวางอยู่บนหลักแห่งความเป็นจริงข้อเท็จจริง นะแล้วเราก็จะเรียนรู้ไปได้ด้วยกัน ดูพระแท้ให้เป็นก่อน นะไม่ใช่ว่าพระก็ไม่แท้เอามาอธิบายให้มันแท้เอาวิชา มั่วไปหมดเอาทุกๆศาสตร์วิชาที่ใครจะพูดอะไรแม้แต่เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยเขาก็เอาไปใช้กันแหละนะดูแม่พิมพ์ดูกระบวนการผลิต ก็โอเคดูนู่นดูนี่ แล้วไงอ่ะ พระที่เอามาแสดงมันปลอม นะบางท่านก็บอกอ่ะโอเคถ้าจะใช้วิชาผมก็ ขอให้มันแม่นๆนะอย่าพระปลอมลงมาแล้วบอกโอ้ยเราจะ มันพระปลอม นะเราก็ต้อง เป็นผู้รู้ให้ได้เรียนรู้ให้ได้แล้วเราก็จะตอบได้อย่างสง่างามไม่ว่าใครหรอกตอบถูกก็ถูกตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าเราเพิ่งเริ่ม ผม ผมว่าปีนี้แหละเพิ่งเริ่มปีนี้ที่เราได้เรียนรู้กันอย่างจริงๆจังๆนะ เพราะว่า เราเริ่มเกินในความเชื่อกันมาตลอดเราก็เริ่มมา มองเห็นความรู้แล้วเราก็สามารถที่จะตอบ มันก็คือปีนี้แหละเริ่มปีนี้แหละ ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไงเพราะว่าเราเริ่มตอบได้เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเรียนรู้ได้เหมือนกันและเราก็จะใช้ความรู้เหมือนกันเราก็จะไม่ทะเลาะกัน เวลาเรา เห็นพระ องค์เดียวกัน ถ้าแท้ก็แท้เหมือนกัน ในอนาคตนะ ไม่ใช่ว่ามันมั่วไปหมด แท้บางไม่แท้บางวันนี้ตัดสินแท้พรุ่งนี้เอาไม่ใช่อีกแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แสดงว่าคนตัดสินนะมันอาศัยรู้จดรู้จำแต่มันไม่รู้จริง คือวันนี้อารมณ์ดีให้พระองค์นี้แท้ พรุ่งนี้ทะเลาะกับเมียมาตีพระปลอมไปซะงั้น เราจะเห็นว่า ปัญหาในวงการพระเครื่องเนี่ยในการประกวดพระเครื่องเนี่ย มันมีเยอะนะเซียนเองก็ทะเลาะกันเอง กูว่ากูแท้เฮ้ยพี่อย่างนั้นมันไม่แท้หรอกมึงเรียนรู้มามึงอายุเท่าไหร่มึงพวก พระอย่างนี้แท้ดันมาดูพระกูปลอม ว่ากันไปทะเลาะกันไป อยู่วงการมาเยอะกว่า ไอ้คนที่อยู่วงการน้อยกว่าก็พวกน้อยกว่าก็ต้องถอยไป แล้วก็ ไม่รู้จะอธิบายแท้กันยังไงมันก็ใช้ วิชาตัวเบากันเงี้ยวิชาลอยตัว กูเก่งกว่ากูอยู่มานานกว่า อาจารย์กูเก่งกว่า อะไรแบบนี้นะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้ใช้ความรู้ที่เหมือนกัน เพราะมันไม่รู้เหมือนกันก็เลยใช้ ให้มันถูกต้องเหมือนกันไม่ได้นั่นเองนะ มั่วไปแหลกลาน และปัญหามันก็เยอะปัญหามันก็เกิดจากไอ้พวกนี้แหละนะ มันไม่ได้เกิดจากพระเลยถ้าเราดูพระแท้เป็นแล้วพระแท้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ดูตรงไหนดูตรงไหนอุ้ยมันเยอะ ดูงั้นแหละแท้ ถ้าพระปลอมเหรอมันก็ปลอมอย่างนั้นแหละ ดูตรงไหนดูตรงไหนมันปลอมทั้งนั้นแหละมัน format มันเป็นปลอมมันก็ปลอม format พระแท้เขาก็เป็นพระแท้ เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการผลิต นะถ้าเราแยกกระบวนการผลิตได้ในเบื้องต้นเนี่ย เราก็จะเห็นพระแท้พระปลอมเยอะแยะไปหมดคนที่มัน อาศัยความเชื่อเนี่ยสิ่งเดียวที่มันต้องการก็คือผลประโยชน์ ใครที่ไปทำให้เสียผลประโยชน์เนี่ยมันก็จะโกรธเป็นเรื่องปกติ แล้วว่าไอ้ความรู้ที่มันมีที่มันใช้อะมันก็เกิดจากความเชื่อพอใครไปจับความจริงได้มันก็โกรธ นะแล้วมันยิ่งมันรู้ว่า สิ่งนั้นน่ะ มันผิดมันก็จะหาทาง แถคือโกหกเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆ นะ โกหกเรื่องใหม่และคนที่โกหกไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราจะไปเชื่อมันได้ไหม นะ มันก็ไม่ได้ นะอย่าง พระลิเกที่ผมบอกจะมีการประกวดกันเสาร์อาทิตย์เนี้ย นะ มันถ้ามันไม่ใช่มันไม่ วังหน้าไม่มีถ้าเราไปอ่านของหม่อมหลวงชัยนิมิตอะวังหน้าหมดไปตั้งแต่รัชกาลที่2แล้ว มีสมเด็จวังหน้าสร้างมาให้ใครอะ พระลิเกอย่างนั้น ผมเห็นนะผมพูดจากใจนะ เกลื่อนสนามหลวง จะเอาสักเท่าไหร่ แล้วคุณก็ไปจับมันมาเล่นคุณก็ตั้งองค์กรขึ้นมา ประกวดวังหน้าสร้างหนังสือสิ่งพิมพ์มามีพระวังหน้า แล้วก็เอามาแต่งนิทานนิยายประกอบมันไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะตั้งแต่คุณเริ่มแล้ว นะ อย่างหลวงศิษย์อย่างเงี้ยเมื่อวันก่อนที่แชร์ไป หลวงศิษย์หาตัวตนก็ไม่เจอเหมือนกับหลวงวิจารณ์ โอ้ยหลวงศิษย์มาสร้างแม่พิมพ์ถวายตอนที่สมเด็จโตได้เป็นพระธรรมกิติ มันก็เล่ากันต่อไปเรื่อยๆถ้าเราหากว่าเราเชื่อผู้เล่าเป็นครู เราเชื่อว่าเขาเป็นผู้รู้ นะแล้วเราดูจากคอมเมนต์เนี่ยโหอวยกันแหลกลานนะ อวยกล้วยทอดกันเป็นทิวเราก็คิดว่าเอ้ยมันเก่งมันเจ๋งจริง คนที่ เอาเรื่องเท็จอะรู้ทั้งรู้ที่มันเป็นเรื่องเท็จมันจะเจ๋งตรงไหน หลวงศิษย์ไม่มีแล้วคุณจะไปผูกเรื่องกับ ตอนที่ท่านได้เป็นพระธรรมกิติ ได้ยังไงหลวงวิจารณ์ไม่มีท่านจะไปบอกว่า ตำราเล่มหนึ่งมันดีที่สุดในการมันไม่มี ตำราเล่มนั้นมันบอกว่าเป็นของคนคนนี้ ถ้าแม่ไก่มันไม่มีตำรามันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะ ถ้าเราคิดง่ายๆเอไม่มีถ้าเรื่องเดียวมันจะมีอะไรล่ะ ใช่ไหมเหมือนคนเหล็กอะ ถ้าแม่มันตายลูกมันก็ออกมาไม่ได้ ก็ส่งไปฆ่ามันซะ ไอ้นี่มันตรงข้ามไง หลวงวิจารณ์ไม่มีคุณไปบอกว่ามันมีพอมีปุ๊บเนี่ยก็สร้างเล่าเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่องไปในอนาคตเอาอนาคตเป็นหลักแล้วก็ไปบอกว่า ถ้าตรงนู้นมันไม่มี มันก็จบตั้งแต่ตรงนั้นมันไม่มีเรื่องที่คุณเล่ากันมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเท็จหมดเลยนะ ไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นข้อเท็จจริงหาไม่เจอรูปเจอไหมมีรูปหลวงวิจารณ์เคยเห็นไหม นะไม่มีหรอกเอารูปคนนู้นเขาคนนี้เข้ามาใช้แล้วเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเอามาลดยศเขา เป็นหลวง เขาเป็นพระองค์เจ้านะ มาลดเป็นหลวง และเอาระดับ ลูกท่านหลานเธอเชื้อพระวงศ์เอามาเป็นช่างตายหาแล้วงานเนี้ยผมดูแล้ว เอามาเป็นช่าง10 หมู่ช่วยกันแกะแม่พิมพ์ คนเหล่านั้นเขาเป็นเชื้อพระวงศ์ทั้งนั้นมีหลักฐาน นะ ผมว่าคุยกันยาวๆงานเนี้ย ไม่รู้สิ <laughs> ปิดประตู ท่านพิทยุทธ อยากถามครูว่าพระสมเด็จที่สมเด็จท่านสร้างออกจากแม่พิมพ์มาด้านหลังเป็นแบบเรียบแบบกดกระดานหรือเรียบแบบ กดด้วยมือเป็นคลื่นๆครับหรือมีหลังแบบไหนบ้างครับ อันนี้มันอยู่ในขั้นกระบวนการผลิตเลยนะ คำถามนี้กำลังจะต้องการคำตอบอยู่2อย่างหนึ่งก็คือแม่พิมพ์มันมีขอบรอบไหม มันเบ้าไหม ถ้าเรียบแบบกดมือเป็นคลื่นๆมีหลังแบบไหนบ้าง ก็แสดงว่ามันมีขอบก็ได้ไม่มีขอบก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปพิจารณาเขาใช้อะไรกดหลังคำตอบนี้ หนึ่งถ้าเราบอกว่าพระมีลักษณะปั้นกดมันใช้กด มันใช้กด ถ้าเราบอกว่าพระมีลักษณะใช้กดท่านกำลังจะถามต้องการเอาคำตอบนี้ ขั้นแรกเนี่ยท่านจะได้คำตอบอยู่ ตรงประเด็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันกดแน่ๆมันตัดประเด็นเทหยอดทิ้งไป นะ ถ้าสมมุติว่าตัดประเด็นเทหยอดทิ้งไป <coughs> กดด้วยกระดานไหม กดด้วยกระดานไหมควบคุมความหนาไม่ได้ แม่พิมพ์มันเป็นยังไง กดเรียบ กดด้วยมือแบบเป็นคลื่นๆ จริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าไอ้เรื่องที่ท่านถามมาเนี่ย นะ ท่านถามมากดอย่างเดียว เราต้องไปดูที่แม่พิมพ์ แม่พิมพ์มันมีลักษณะอย่างไรมันกดได้ไหมมันมีอะไรรับไหมบ่ารับไหมถ้ากรณีถ้ามันหนาไม่เท่ากัน มันไม่มีบ่าไม่มีบ่า แล้วมันจะมีลักษณะยังไง มันจะตัดยังไงมันจะดึงออกมายังไงถ้าบางมากมันจะออกมายังไง ใช่ไหม แต่จริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องของแม่พิมพ์ ทีนี้ว่าถ้าเราถามเรื่องกด เนื้อพระเป็นแบบปั้นกด รูพุนใบเข็มเกิดมายังไง อันนี้มันก็เดี๋ยวมีคำถามต่อนะ มีคำถามต่อส่วนท่านจะกดด้วยอะไร นั้นน่ะต้องไปดูที่แม่พิมพ์แล้วถ้าผมรู้ท่านทำยังไง อันนี้มันอยู่ในขั้นตอนของ ที่ลึกลงไปอีกนะวันนี้เราดูแท้ให้เป็นก่อนก็พอนะ เพราะว่าถ้าปั้นกดเราต้องตอบให้ได้ด้วยนะว่าไอ้รูพุนปลายเข็มมันเกิดมาณช่วงเวลาไหน มันเกิดได้ยังไงในเมื่อถ้าปั้นกดปุ๊บเนี่ย ถ้าเนื้อเป็นปั้นกดมันจะเป็นเนื้อแบบนวด ปั้นกดมันจะเป็นเนื้อแบบนวดนวดก็คือมีลักษณะคล้ายๆกับ ปาท่องโก๋ นะปาท่องโก๋ก็คือเอามาตัดแบ่งตัดแบ่งแล้วก็กดลงไป การกดแบ่งเข้าไป แบบนั้นนะแต่ว่าลักษณะของการ ปั้นกดแบบนั้นเราต้องมีคำอธิบายเรื่องของรูพุนปลายเข็ม เรื่องของรอยจิก เรื่องของปีแยกแตกย่นนอนด้นปูไต่ตะไคร่น้ำรูพุนปลายเข็ม บ่อน้ำตาตื้น วงคลื่นกระเพื่อมของผิวน้ำ แล้วก็อีกเยอะแยะต้องตอบคำถามนั้นประกอบเรื่องของการกดให้ได้ ถ้าคิดไม่ออกมันก็คิดไม่ออกเพราะเราไม่รู้จักแม่พิมพ์ จริงๆผมรู้นะแต่ผมไม่อธิบายตรงนี้เพราะทุกคนกำลังจะเอาคำตอบตรงนี้แหละผมรู้ เรื่องของแม่พิมพ์เรื่องของขบวนการผลิตแต่เนี่ยที่ผมพูดกว้างๆให้ฟังว่า เราต้องตอบให้ได้นะ เราจะได้มีแนวทางฉุกคิดอีกแล้วนะ ส่วนเรื่อง ถ้าสมมุติว่าเป็นเทหยอดมันผสมน้ำมันไม่ได้ แต่มันจะเกิดปฏิกิริยาปูนเดือดได้แต่มันจะตัดข้างไม่ได้ มันฉุกคิดอีกแล้ว คือทั้งหมดความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการคุณต้องอธิบายแล้วก็ได้ข้อสรุปตรงนี้เพื่อเอาไป อธิบายที่มันถูกต้องได้หรือในส่วนนี้ถ้ามันเป็นส่วนสำคัญเราจะเว้นวรรคไว้ ก็ได้ นะไม่เป็นไรนั่นคือสำหรับ คนที่เขาอธิบายเขารู้จริงๆเขาจะอธิบายได้นะครับผมตอบแล้วนะไม่ได้ไม่ตอบนะมันมีเรื่องฉุกคิดให้คุณคำถามมันจะตามมาสองอย่างเรื่องรูพุนปลายเข็มกับเรื่องของปั้นกดหรือเทหยอด และก็ลักษณะของแม่พิมพ์ คำถามเมื่อกี้ดีนะมันก็ทำให้เกิดให้เพื่อนๆไปฉุกคิดนั่นแหละเพราะการฉุกคิดเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆคิดต่อ คิดต่อไปคิดได้หรือไม่ได้เดี๋ยวสุดท้ายนี่แหละ มันก็จะต้องมีคำตอบ มันยิ่งบีบเข้าไปบีบเข้าไปความจริงมันก็คือความจริง นะแล้วก็ส่วน คนรู้หรือไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมันไปเลือกกันอีกทีนึงนะ หลายคนก็รู้ไปแล้วเรื่องพวกนี้นะลูกศิษย์ผมหลายคนเข้าใจเรื่องนี้รู้จักแม่พิมพ์ไปแล้ว ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร แต่ณห่วงเวลานี้เนี่ย บางเรื่องเนี่ย เราปล่อยเอาไว้ก่อนนะ อดทนเอาไว้ก่อนอดเปรี้ยวไว้กินหวานความรู้ค่อยๆโตนะ สิ่งที่ผมถามอยู่ในมุมของปั้นกฎครับ ดังนั้นถ้าแบบที่ครูตอบแสดงว่าผมต้องพิจารณาเรื่องการเกิดรูพรุนปลายเข็มกับลักษณะอื่นๆตามที่ท่านเตรียมประวายบันทึกแสดงว่าพระสมเด็จต้องมีลักษณะตามที่ท่านเตรียมประวายบันทึกไว้จริงๆ ขอบคุณครับใช่ถูกต้อง เตรียมประวายมีความรู้ประมาณ 50% เก่งกว่าเซียนในยุคปัจจุบันที่เรียนรู้จากตำราของเขา เพราะเซียนที่เรียนรู้จากตำราของเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันคืออะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เคยปรากฏว่ามี เซียนคนไหนอธิบายและบอกให้เราเรียนรู้ได้นั่นประเด็นที่หนึ่งนะ ทำให้เซียนในทุกวันนี้ไม่เคยอธิบาย นะ อะไรนะปลีแยกแตกย่นหนอนด้นปูไต่ตะไคร่น้ำรูพุนปลายเข็มบ่อน้ำตาตื้น ผิวคลื่นของวงน้ำ ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยนะ ไม่รู้อะไรเลยแล้วไปดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า ดูรอยตัดต่อ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่พอนะทีนี้พอมันไม่พอปุ๊บเนี่ยความรู้เขาเลยมีแค่30ตียามประวายมี50จาก100ที่ควรรู้เซียนปัจจุบันมีประมาณ30จาก100ที่ต้องรู้ ต้องควรรู้ในฐานะเป็นผู้รู้มันไม่รู้ ไม่เคยพูดถึงไม่เคยอธิบายความสำคัญของสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ อธิบายไม่ได้ ออกทะเล เงียบกันหมด แล้วก็ตัดสินพระให้แท้เท็จจากความรู้แค่30มันพอที่ไหนล่ะ นอกนั้นมันคาดเดาหมดเลยนะ คาดเดาว่าพระแบบนั้นมันแท้มันแท้ที่ไหนล่ะผนังตึงเป๊ะขนาดนั้น หลายๆเรื่องมันไม่มีสิ่งที่ตียมประวายสอนเลยนะ ขอบคมมั่งอะไรมาปีแยกแตกย่นคืออะไรไม่รู้เรื่องอธิบายกัน มั่วๆสัวๆนะ แล้วก็ตัดสินให้แท้ได้ยังไงตียมประวายเนี่ยจริงอยู่เขาเห็นพวกเนี้ยปีแยกแตกย่นหนอนด้นปูไต่ตะไคร่น้ำรูพุนปลายเข็มซึ่งมันเกิดจากมันมีลักษณะของอัตลักษณ์แล้วมันมีเรื่องของ อะไรนะ มีอยู่ในทุกองค์ เพราะเขาพูดถึงเรื่องพวกนี้นะแต่จริงๆตียมประวายก็ไม่รู้ว่าเนื้อก่อนพิมพ์เป็นอย่างไรเพราะตียมประวายไปบอกว่ารูพุนปลายเข็มเกิดจากปฏิกิริยาปูนเดือด นั่นก็คือเทหยอด แล้วก็มาพูดถึงน้ำมันจันหอมน้ำมันจันหอม7รสน้ำมันจันน้ำมันตังอิ้วอะไรพวกนี้ ผสมลงไปในเนื้อ เฮ้ยถ้ารูพุนปลายเข็มมันเกิดจากปฏิกิริยาปูนเดือดเทหยอดถ้าเราเอาน้ำมันผสมไปในเทหยอด บรรลัย ก็คือหมายถึงว่าปูนมันจะไม่แห้ง มันเกิดปฏิกิริยาปูนเสื่อมมันจะเป็นขุยๆเป็นยุ่ยๆหมดเลยมันไม่แข็งตัวถ้ามันมีน้ำมันผสมอยู่ดังนั้นเนี่ยความรู้ของตียัมปวาย ก็ไม่ชัดเจน เหยียบเรือสองแคมมาเหมือนกัน เซียนเวลาอธิบายมันก็เหยียบเรือสองแคมมาตามตียัมปวายเป๊ะแต่ไม่เคยพูดเรื่องสิ่งที่เมื่อกี้ที่ท่านถามมา ปีแยกแตกย่นหนอนด้นปูไต่ตะไคร่น้ำรูพุนปลายเข็มบ่อน้ำตาตื้นผิวคลื่นของวงกระเพื่อมของผิวน้ำมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนมันมีลักษณะยังไง กูไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่ความรู้ไม่พอ ความรู้ก็มาไม่ถึงตียัมปวายตียัมปวายไม่เห็นแม่พิมพ์ แล้วก็ไม่รู้จักว่าไม่รู้จริงๆว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะที่เขาเห็นเนี่ย มันคืออะไร รูคู่เขาเห็นเป็นยังไง ปูไต่เขาเห็นเป็นยังไงบ่อน้ำตาตื้นเขาเห็นมีลักษณะยังไงเขาอธิบายนะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ปัจจุบันเซียนปัจจุบันไม่รู้อะไรเลย ไม่มีความรู้แล้วก็ไปเอาพระโรงงานมาเล่นตั้งชื่อเป็นองค์ดาราอะไรนั่นน่ะ ไม่มีลักษณะแบบนี้เลย และมันเป็นพระโรงงานชัดๆนะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมเอามาไลฟ์บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย ดูใหม่ดูใหม่เรามาเริ่มเรียนรู้ใหม่ไหมความสำคัญมันอยู่ตรงไหน ที่บอกว่า เขาก็จะดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูรอยตัดต่อ แท้เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดตอกดีแท้ ใช่เหรอ มันไม่ใช่นะไอ้พระอย่างนั้นมันโรงงานคุณก็ตีเป็นพระแท้ได้ แล้วไม่เคยเห็นพูดเรื่องไอ้ปีแยกแตกย่นคืออะไร แม่พิมพ์เป็นยังไงไม่พูด ทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มเห็นไหมความรู้เดิมอะที่เขากำหนดเป็นมาตรฐานอะไอ้นั่นมันหลอก นะหลอกแดกแหกตากันทั้งนั้นไงว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันทำให้เป็นพระแท้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลยหลงทางนะ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด